ค่ะโอ้ยสามีแกล้ง วันนี้ <laughs> วันนี้จะพามาดูต้นไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะคะ ก็ใครเคยเห็นแล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ ก็ไม่ต้องมาว่าอะไร ถ้าใครนี้สำหรับคน ให้คนที่ยังไม่เคยเห็นละกันนะคะ ก็แต่พี่พิมพ์เคยเห็นแล้ว พี่พิมพ์ก็ยังชอบเพราะมันสวยงามนะคะ โอเคนะคะ สวยงามไหมคะ สีส้มแบบว่า ตรงนู้นก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะค่ะนี่ก็เป็น park นะคะ สวยงามเดินออกกำลังกายบรรยากาศดีจริงๆค่ะ 82 ฟาเรนไฮต์นะคะ บ้านเห็นไหม เล็กน้อยๆ น่ารักน่ารัก คุณลุงก็ตัดยงตัดหญ้ากันไปบ้านน่ารักสวยๆ นี่ก็เป็นแบบต้นตำรับสปริงฟิลด์เลยค่ะ นะคะดูสีนี่สีส้มแดงเขียวไล่ลงมา โอ้โห นี่ค่ะ สวยไหมคะ สีส้มเหลืองแบบว่าสะใจมากเลยค่ะ โอเค go นี่ก็สวยค่ะ เนี่ยตรงต้นนี้ก็สวยไหมโอ้โห
Don't surrender, 'cause you can win in this thing called love. When you walk in the most things so easy way out. When you're ready to go,
สวยไหมคะ สีแบบว่า โอ้โห อันนี้ก็เป็นแมนชั่นนะคะ ในหมู่บ้านที่พิมพ์ถ่ายรูปให้ดูตะกี้นะ มีของ นี่ก็เป็นแบบ modern นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ สีสันแบบว่า โอ้โห สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านแบบเก่าๆแถวนี้นะคะ สวยๆอุ้ยหลังนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมาก แบบโบราณโบราณนะคะ แต่ก็สวยเนาะ สวยค่ะ น่ารักดี นี่ค่ะแปลกอีกแบบดูถนนข้างหน้านี่สิคะ สวยงามมาก แต่ความสวยงามนะคะ เมื่อมันร่วงลงมานะคะ เราก็ต้องเก็บมันนะคะ ดูสิคะใต้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะความสวยงามสีแบบว่า โอ้โห แบบว่า สวยมากเลยค่ะ นี่เราขับช้าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นสีเหลืองต่อ มีเขียวอ่อนเหลืองเห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห นี่เหลืองอลามเลยเห็นไหมแบบว่า โอ้โห สวยมากยิ่งโดนแสงนะคะ บ้านสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นโซนที่อยู่ที่ดีนะคะ แบบว่าทุกคน take care บ้านอย่างดีเลยค่ะ เห็นไหมไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าคะดูความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นไม้ฤดูกาลจะเปลี่ยนแต่นิสัยคนก็อย่าเปลี่ยนแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง You stop on this one please here. นี่ค่ะ สีเหลืองอลาม โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ แต่เหนื่อยตอนมันร่วงนี่แหละค่ะ เพราะเขาต้นไม้ใหญ่เนาะเขาอยู่มานานกันแล้วเนาะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย